มาจ้า เข้าสวนกันอีกทีหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้พามาชมพืชผักสวนครัวอีกนะคะ มาดูข่ากันก่อนนะคะทุกคน ข่าเราเริ่มแตกหน่ออีกแล้วนะคะ นี่ค่ะพี่น้องจ้า ข่าใหญ่ ข่าใหญ่นะคะ แต่ตัวนี้ต้นยังน้อยเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้กำลังแตกหน่อขึ้นมาอีกค่ะพี่น้องจ้า ข่าใหญ่เด้อจ้า อันนี้มีอยู่สี่กอจ้าพี่น้องจ้า นี่เนาะ เพิ่นก็เริ่มแตกออกมาแล้ว เอ้า อันนี้มาขึ้นอีกแล้ว เอาออกค่ะ บ่จำเป็น จักต้นหยัง อันนี้หลายหลายค่ะพี่น้อง น้องเจี๊ยบก็บ่รู้ว่าเป็นต้นหยัง โอ้ย มาชมต้นแคเฮาค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ยอดงามงามค่ะพี่น้อง โอ้ ต้องมีการนึ่งปลาเกิดขึ้นแล้วเนาะ นี่นะคะ ต้นแค ยุงก็หลายหลายค่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศในสวนมาให้ชมเนาะ นี่นะคะ ต้นแคงามบ่ สวยงามนะคะ ต้นแคเนาะ พุ้นนะ อันนี้ก็เป็น <laughs> ยุงหลายค่ะ เออ นี่เนาะ เดี๋ยวเก็บเอายอดเพิ่นไปนึ่งปลาเด้เนาะ ว้าย ผักขมป๊อปอายนะคะทุกคน อุ้ย ต้นแคงามค่ะ สะออนต้นแคค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้บ่ฮู้อิหยังกินใบเพิ่นเนี่ย หาบ่พ้อค่ะ นี่มะละกอนะคะ อันนี้เป็นแขกดำเนินเนาะ เดี๋ยวมาชมกันว่าเขาจะโตแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็ต้นพริกขี้หนูสวนนะคะทุกคน พริกขี้หนูสวน อู้ มาดูต้นมะกรูดนะคะทุกคน นี่มะกรูดเริ่มโตแล้วจ้า ต้นมะกรูดค่ะพี่น้องจ้า ต้นมะกรูดน้องเจี๊ยบก็เริ่มโตเริ่มใหญ่แล้วเนาะ นะคะ เอาบรรยากาศในสวนมาให้ชมนะคะทุกคน เมื่อวานมาเจอลูกอ๊อดเนาะ เมื่อวานเจอลูกอ๊อด ว้าย พี่น้องฮู้บ่ อันนี้มันเป็นพริกหยังเนาะ <laughs> น้องเจี๊ยบก็บ่รู้คือกันค่ะ งามงามค่ะ จุ่มอยู่ไอ้เทิงหัว <laughs> เออ พี่นะ งามขนาดเลยค่ะพี่น้องจ๋า น้องเจี๊ยบก็จำชื่อบ่ได้จักพริกหยัง ไม่รู้เป็นพริกอะไรนะคะ โอ้ น้องเจี๊ยบว่าไอ้โหระพานะคะ โหระพาเริ่มแล้วเนาะ เริ่มจะได้ไอ้ขยายแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เริ่มต้นใหญ่แล้ว เริ่มโตแล้ว เอาถอนอันนี้ออกก่อนค่ะ เพิ่นลามไปทางต้นโหระพาไหม บ่ให้เพิ่นลามไปค่ะพี่น้อง นี่ โหระพาต้นใหญ่แล้วจ้ะ เดี๋ยวน้องเจี๊ยบสิได้เอาลงบงแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่เนาะ เอาพืชผักสวนครัวมาให้ชมนะคะ โหระพาเริ่มโตเริ่มใหญ่แล้วเนาะ ฝากคลิปนี้ไว้อีกคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องเจี๊ยบพามาชมใหม่เนาะ โอ้ ชะอมก็เริ่มแตกไอ้แขนงใหม่แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะคะ เดี๋ยวน้องเจี๊ยบพาเลาะชมสวนอีกทีหนึ่งเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะคะ